สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม Dragon Raja Rewrite นะครับ วันนี้เราจะมาอัพพลังกันนะครับ ตอนนี้เราเป็นคอนเทนต์สายฟรีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีมของเรากันนะครับ ว่าเราใช้อะไรกันบ้างเนาะ ผมใช้เป็นตัวหลักของเราเป็น support นะครับ เอลิเป็น damage โนโน support แล้วก็นอมา support ซีซ่าจะเป็นตัว damage นะครับ ตอนนี้พลังทีมของเราอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นนะครับ ซึ่งตอนแรกของผมอะมันประมาณแสนเก้านิดๆนะครับ เนื่องจากตัวหลักของผมมันเป็น สามดาวทุกทุกตัวนะครับ เอลิตอนนี้เพิ่งสองดาวนอร์มาก็สองดาว เดี๋ยวเราค่อยๆอัพกันไปนะครับ ตอนแรกผมก็ใช้สามดาว แต่ว่ามัน ไม่เข้ากับ
冷たい。
ไม่ไม่ค่อยเข้ากับทีมที่เราเล่นนะครับ
情熱的。
ผมก็เลยเปลี่ยน เป็นนอร์มาแล้วก็เป็นเอลินะครับ ตอนแรกผมจะใช้เป็นโจฮันซูแล้วก็ซูนซีแทนนะครับ แต่ผมดูแล้วมันน่าจะไปได้ไม่ไกลสำหรับสายฟรีนะ ผมก็เลยมาทำใหม่นะครับ เป็นนอร์มาแล้วก็เอลินะครับ เนื่องจากคลิปที่แล้วเราสุ่ม
サークルイベントなんて大嫌い。
เอลิกันไปนะครับ
私。
มาดูพลังของเราตอนนี้อยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเดี๋ยวผม เลื่อนขั้นโนโนเป็นขั้นเจ็ดก่อนนะครับ ตอนนี้พลังงานเราไม่พอนะ เดี๋ยวเราซื้อ เดี๋ยวซื้อหมดเลยแล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวเรากวาดล้างนะ โอเค ได้แล้วขั้นเจ็ด
まだまだ、もう一回。
ได้มา สี่พัน กว่านะครับ ตอนนี้ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นแล้ว ดูซิว่าเราจะไปได้ถึงล้านเก้าห้าหมื่นหรือเปล่านะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาเปิด เปิดอาวุธพิเศษกันนะครับ ตอนนี้อาวุธพิเศษผมอยู่ที่เวลสิบนะครับ อัตราการ drop อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีส้มนะ สีส้มติดดาวตอนนี้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ เราต้องอัพเป็นเวลสิบเอ็ดก่อนนะครับ ผมมีอยู่ เจ็ดร้อยห้าสิบแปด อัน ไป อืม ก็ยังได้อยู่นะครับ เฮ้ย สีทองมาว่ะ เฮ้ย สีทอง โอ้โห แต่มันทับของเก่าอะดิ แต่ก็ได้พลังอยู่นะครับ เป็นเพิ่ม damage ได้รับ damage ลดลง ใช้ได้อยู่ครับ โอเค แต่ผมอยากได้สีทองมากกว่านะ เฮ้ย มาแล้วว่า โอ้โห แหม บวก สี่พัน กว่านะ ลด damage นะครับ damage ที่ได้รับลดลง แล้วก็แม่นยำผิดปกติ จัดไปครับ อุ้ย ได้สีทอง สีทองสองอันเลยเหรอ เอฟเฟกต์รักษา เพิ่มลด damage โอเค นี่สีทองอีกแล้ว damage ที่ได้รับลดลง ยิ่งสีส้มเนี่ย เอ้ยสีส้มนะครับ สีส้มเนี่ยถูกละ ยิ่งสีส้มเนี่ย อืม มันบวกเยอะนะ เฮ้ย มาโหเจ็ดพันกว่าเนี่ย เพิ่ม damage อันนี้เป็นแถวหลัง โอ้โห เป็นตัว support นะ เป็นเพิ่ม damage ถ้าได้เป็นแถวกลางนี่แจ๋วเลยนะครับ ได้ความเร็วนะ แต่ผมเอาความเร็วดีกว่า damage ที่ได้รับลดลง อันนี้แถวกลางนะ damage จริง ได้อยู่ครับ อุ้ย สีทองสองอัน เฮ้ย เริ่มไม่โผล่แล้ววะ มาละ อันนี้แถวกลาง damage จริง สร้าง damage เพิ่มขึ้น นี่แหละ นะ เหมาะกับตัวกลางมากเลยครับ ตัว damage เฮ้ย เริ่มไม่โผล่แล้ววะ มามามา นี่แถวหน้านะ เพิ่ม damage ลด damage ต้านทานผิดปกติ โอเคครับ ใช้ได้อยู่ สำหรับแท้งของเรา แป๊บๆจะหมดแล้วนะ อันนี้ไม่เอา อันนี้แยกแยกแยก พลังของเราอยู่ที่ตอนนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่น เฮ้ย หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นแล้ว ต่อไปเป็นอะไรอ่ะ อุปกรณ์ อืม อัปเกรด โห ผมมีนี่เยอะอยู่เนี่ย ได้มาหนึ่งร้อย ได้มาสองร้อย โอเค เรามีพอดีเลยนะครับ ตอนนี้ล้านเก้าแล้วนะ อ่า ต่อไปก็เป็น ภาษามังกรนะ ไม่รู้ว่าผม ขาดตกอะไรไปหรือเปล่า นี่เรายังไม่ได้อัพเยอะเลยนะครับ ได้มาพันห้า เหลือใครอีก เหลือซีซ่า เดี๋ยวผมเลื่อนขั้นอันนี้ดีกว่า รู้สี่สิบแล้วนะครับ จะดูว่ายังไม่ได้เลื่อนอะไรบ้างเปล่า แต่ผม ตอนนี้ผมยังไม่มี หินมังกรแบบ support นะครับ ก็เลยใส่เป็น damage สี่อันให้มันเป็นเอฟเฟกต์นะครับ แต่ผมลองเลื่อนอ่ะ อันนี้ให้มัน อ๋อ ถ้าสองอันโอกาสติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้มาพันห้าเลยเหรอ เวลห้าสิบโหย มา มาต่อเลยครับ ห้าสิบแล้ว มาดูพลังของเรากันบ้างนะครับ ล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นแล้วนะ
冷たい。
แต่มีอะไรทำบ้างเดี๋ยวก่อน
情熱的。冷たい。
อ่า ไอ้ตัวนี้ผมก็ไม่มีให้อัพแล้ว ตัวนี้ก็เสร็จแล้ว
サークルイベントなんて大嫌い。
พลังก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ
私、一人でいるのが好きなの。
น่าจะ น่าจะตันแล้วสำหรับสายฟรี เดี๋ยวผมลองไป
ダンスは好きよ。でもパーティーは嫌い。サークルイベント。サークルイベントなんて大嫌い。
อืม ถ้า ถ้าเอลิกับนอร์มาผม สามดาวเนี่ย น่าจะสองล้านกว่าได้อยู่นะ
ダンスは好きよ。
เดี๋ยวผมลองไป เอ่อ จริงๆผมอยากสุ่ม เดี๋ยวผมลองซื้ออีกสักสี่ใบนะ พันเพชรนะ เอ้ย มาว่ะ นอร์มาได้ไหม
俺が手を組むのは優秀なやつだけだ。
โอ้ได้เป็นซีซ่าครับ เฮ้ยถ้าผมได้นอร์มามาเนี่ยผมจะอัพเป็นสามดาวได้เลยนะ
よかったな。その中の一人になれ。
เสียดายจัง
サークルイベントなんて。
แต่ไม่เป็นไรครับ เผื่อเนาะ เผื่อซีซ่าจะได้
ストレッチ、ストレッチ。
ห้าดาวเขาบ้างจะได้เก่งขึ้นนะ
サークルイベントなんて大嫌い。私、
ตอนนี้ผมยังไม่ได้เติมสักบาทเลยนะ
一人でいるのが好きなの。
เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เนี่ยรางวัลเติมครั้งแรกยังไม่ได้เติมเลยนะครับ <laughs> โอเคครับ น่าจะมีประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม